สวัสดีครับวันนี้จะมานำเสนอคลิปนะครับเกี่ยวกับพญาครุฑนะครับของพระอาจารย์วรานะครับที่มีอานุภาพความขลังดีทุกด้านนะครับผม พญาครุฑพระอาจารย์วรา อานุภาพความขลังดีทุกด้าน ปฐมบทแห่งตำนานองค์พญาครุฑ เทพชั้นสูงผู้มั่งมีทรัพย์สินเงินทองและบริวารมากที่สุด เหนือบรรดาเทพทั้งหลายมีอิทธิฤทธิ์สูงที่สุด ไม่เคยรบแพ้ใคร ไม่เจ็บป่วยไม่มีวันตาย ทั้งยังมีอำนาจบารมีสูงล้ำไปด้วยสติปัญญาแม้แต่พระนารายณ์ยังเคารพนับถือซึ่งกันและกัน โดยตกลงว่าพระนารายณ์ประทับอยู่ที่ใด องค์พญาครุฑจะอยู่สูงกว่า และเมื่อพระนารายณ์จะเสด็จไปที่ใดพญาครุฑจะเป็นพาหนะให้หรือที่เรียกกันว่าพระนารายณ์ทรงครุฑ ตั้งแต่อดีตอันยาวนานคนโบราณถือว่าองค์พญาครุฑกับองค์พระนารายณ์จะอยู่คู่กันเป็นตัวแทนซึ่งกันและกันจะฉายรูปทั้งสององค์ติดธงเดินทัพเมื่อยามมีศึกสงครามเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้มีชัยชนะเหนือศัตรูทั้งปวง สำหรับผู้เคารพนับถือบูชาองค์พญาครุฑไม่มีข้อห้ามใดๆ และไม่ว่าจะเกิดปีอะไรนักษัตริย์ใดขอเพียงนับถือท่านอย่างจริงใจกตัญญูต่อบิดามารดาครูบาอาจารย์จะประสบสำเร็จในกิจการงานได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งมีบุญบารมีเป็นที่รักของผู้ใกล้ชิด ทั้งยังดีทางด้านค้าขายเพิ่มพูนเงินทองแคล้วคลาดจากภยันตรายป้องกันคุณไสยสัตว์ร้ายภูตผีปีศาจเกรงกลัว ตามตำนานองค์พญาครุฑเป็นผู้ที่มีอิทธิฤทธิ์ ปราบไตรจักรมีกายสิทธิ์ไม่มีผู้ใดสามารถฆ่าให้ตายได้อีกทั้งยังมีอำนาจบารมีสูงล้ำด้วยสติปัญญามีทรัพย์สินเงินทองและบริวารมากมายก่ายกอง จนเกิดการสร้างเครื่องรางของขลังขึ้นด้วยอำนาจพญาครุฑโดยจำแนกมหาอำนาจได้ถึง8ประการอันได้แก่ เป็นมหาอำนาจอันยิ่งใหญ่สามารถลบล้างอาถรรพ์นำความเจริญรุ่งเรืองยศถาบรรดาศักดิ์มาสู่ชีวิตและหน้าที่การงาน ปกป้องคุ้มครองป้องกันภัยเป็นคงกระพัน เมตตามหานิยมนำความร่มเย็นเป็นสุขมาให้ทำมาค้าขายดีเกื้อหนุนโชคลาภสัตว์ร้ายเขี้ยวงางูเงี้ยวเขี้ยวขออสรพิษไม่กล้ำกายเข้ามาใกล้เพราะยำเกรงตบะบารมี องค์พญาครุฑกับพระพุทธศาสนาและเมืองไทย ในตำนานกล่าวว่าองค์พญาครุฑมีหลายพันหลายหมื่นองค์ แต่องค์ใดจะมีฤทธิ์มากหรือน้อย อยู่ที่การบำเพ็ญเพียรสร้างบุญกุศล สำหรับมนุษย์ผู้มีความเคารพนับถือองค์พญาครุฑในหลายประเทศมาเป็นเวลาอันยาวนานกว่าหลายพันปี เช่น อินเดีย ทิเบต เนปาล อินโดนีเซีย รวมถึงประเทศไทย ซึ่งได้ค้นพบหลักฐานรูปเหมือนในศิลปกรรมตั้งแต่สมัยทวาราวดีราวพ.ศ. 1200 ถึง 1400 ทั้งยังมีนามองค์พญาครุฑอยู่ในพระไตรปิฎก และวรรณคดีในพระพุทธศาสนาอันสืบเนื่องมาจากศาสนาพราหมณ์ ศาสนาพุทธ มีความเชื่อถือเกี่ยวข้องเกี่ยวพันใกล้ชิดกัน และรูปแบบพระราชพิธีเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ของประเทศอินเดีย ที่นับถือศาสนาพราหมณ์และบูชาพญาครุฑได้เข้ามาแพร่หลายในอาณาจักรโบราณต่างๆของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เช่นเขมร อินโดนีเซีย และอาณาจักรทวาราวดีของไทย ด้วยอิทธิพลของศาสนาพราหมณ์ที่เชื่อว่าองค์พระมหากษัตริย์ทรงเป็นตัวแทนของพระนารายณ์ที่อวตารลงมายังโลกมนุษย์เพื่อมาปราบทุกข์เข็ญและสร้างความสงบให้แก่ประชาชน ซึ่งมีพระนารายณ์ทรงมีองค์พญาครุฑที่เป็นตัวแทนซึ่งกันและกัน ทั้งยังเป็นพาหนะของพระองค์ พระนารายณ์ในเมืองไทยจึงใช้องค์พญาครุฑเป็นสัญลักษณ์แห่งองค์พระมหากษัตริย์ตลอดมา ดังเช่นในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 จะเห็นว่าตาพญาครุฑจะคู่อยู่กับพระองค์ เช่นเมื่อพระองค์พระมหากษัตริย์ประทับอยู่ที่ตำหนักไหนจะมีการอัญเชิญธงมหาราชซึ่งเป็นรูปองค์พญาครุฑอยู่เหนือพระตำหนักนั้น และเมื่อพระองค์เสด็จไปที่ใดจะมีธงมหาราชอยู่หน้ารถหรือเรือพระที่นั่ง ทั้งยังเป็นตราแผ่นดินใช้ในราชการ รวมถึงพระราชทานให้ติดตั้งตามบริษัทห้างร้านธนาคารต่างๆเพื่อความเป็นสิริมงคล นอกจากนี้ในอดีตที่ผ่านมาเมื่อมีการตัดทางเพื่อสร้างถนนไปที่แห่งใด เพื่อป้องกันสถานที่อาจจะมีอาถรรพ์แรง มีวิญญาณภูตผีปีศาจรบกวน จะใช้ตราองค์พญาครุฑปักตามรายทางที่สร้างถนน เพื่อลบล้างแก้อาถรรพ์ต่างๆที่เป็นไปได้อย่างดี ประวัติพระอาจารย์วราวัดโพธิ์ทอง พระอาจารย์วราถือกำเนิดย่านบางมดเขตราชบูรณะ กทม.เมื่อวันที่ 7 ธันวาคม พ.ศ.
2504 ในครอบครัวที่มี บิดาเป็นชาวไทยมุสลิม และมารดาเป็นชาวไทยพุทธ ในวัยเยาว์ท่านจึงนับถือทั้งสองศาสนา จนเมื่ออายุได้ 23 ปี ด้วยความที่ได้ตั้งจิตอธิษฐานเอาไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้ครอบครัวพี่น้องรอดพ้นจากภัยพิบัติ ซึ่งเป็นไปตามที่ให้สัญญาไว้ เมื่อท่านกลับมาจากประเทศญี่ปุ่น จึงได้อุปสมบทเมื่อวันที่ 6 กรกฎาคม พ.ศ. 2528 ณ พัทธสีมาวัดโพธิ์ทอง หลังจากได้บวชเรียนแล้ว ด้วยความที่ชอบทางด้านศึกษาตำรับตำราทั้งทางโลกและทางวิชาอาคม รวมทั้งด้านโหราศาสตร์ ท่านจึงได้เดินธุดงค์ไปศึกษาวิชาการต่างๆ จากหลายท้องที่ทั่วเมืองไทย ทั้งภาคใต้ ภาคกลาง ภาคอีสาน ภาคเหนือ รวมทั้งยังได้เดินไปศึกษาจากต่างประเทศที่ใกล้เคียง จนเลยไปถึงอินเดีย ทิเบต เนปาล สำหรับพระอาจารย์ของพระอาจารย์วรามีหลายท่าน อาทิ หลวงปู่มุจลินมาสอนวิชาทางนิมิต หลวงปู่ใหญ่ทางภาคอีสาน หลวงปู่เขียน วัดตะเคราะห์จังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งเป็นศิษย์หลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า เมื่อพระอาจารย์วราได้เดินธุดงค์เป็นเวลานาน หลังจากกลับมาที่วัดโพธิ์ทอง ญาติโยมจึงขอร้องให้ท่านประจำอยู่ที่วัด เพื่อช่วยสงเคราะห์ให้กับชาวบ้านที่เดินทางมาหา ต่อมาพ.ศ. 2535 ท่านได้นิมิตว่ามีพญาครุฑสององค์มาหาบอกว่าอยู่ที่วัดโพธิ์ทองมานาน เป็นรูปพญาครุฑเนื้อไม้แกะสลัก ถูกเก็บเอาไว้โดยไม่มีใครสนใจ องค์ที่หนึ่งชื่อองค์พญาครุฑเวชชัยยันต์ ซึ่งรูปแบบองค์พญาครุฑรุ่นล้างอาถรรพ์ เป็นองค์พญาครุฑที่มีฤทธิ์มาก มีทรัพย์สินเงินทองมากมาย องค์ที่สองชื่อองค์พญาครุฑพญาสุบรรณ ซึ่งเป็นรูปแบบองค์พญาครุฑรุ่นโคตรเศรษฐี มีร่างกายที่เป็นทองคำสง่างาม มีฤทธิ์มาก มีทรัพย์มากเช่นกัน พญาครุฑทั้งสององค์ได้มาแนะนำให้ท่านสร้างองค์พญาครุฑ ให้ประชาชนนำไปบูชาเพื่อเป็นสิริมงคล และสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับวัดโพธิ์ทอง หลังจากที่ท่านได้ศึกษารูปแบบองค์พญาครุฑทั้งสององค์ ทั้งยังเน้นให้ด้านหลังจะต้องมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 แล้วจึงได้ขอพระบรมราชานุญาต จัดสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2537 มีสองลักษณะรูปแบบคือ 1. องค์พญาครุฑรุ่นล้างอาถรรพ์ 2. องค์พญาครุฑรุ่นโคตรรวย พญาครุฑทั้งสองรุ่นนี้มีลักษณะคล้ายกัน แตกต่างกันตรงที่รุ่นล้างอาถรรพ์มีใบหน้าที่ ดุดันและใหญ่กว่า ส่วนรุ่นโคตรรวย หัวเข่าองค์พญาครุฑ จะนูนสูงกว่า มีขนาดเล็กและบางกว่าเล็กน้อย ลักษณะองค์ครุฑทั้งสองแบบจะเป็นรูปครุฑกางปีก ที่เรียกว่าครุฑผ้า ด้านหลังเป็นรูปองค์เสด็จพ่อรัชกาลที่ 5 หันข้างมียันพญาครุฑขนาบซ้ายขวา ด้านล่างรูปเสด็จพ่อมีคำว่าวัดโพธิ์ทอง และล่างสุดคือคำว่ารอห้า สร้างด้วยเนื้อทองคำเงินและนวโลหะ จากนั้นได้มีพุทธาภิเษกองค์พญาครุฑ โดยพระอาจารย์วราซึ่งในวันทำพิธีได้ปรากฏเหตุการณ์อันน่าอัศจรรย์ เป็นที่กล่าวขวัญของประชาชนที่ร่วมงาน เสมือนองค์พ่อพญาครุฑท่านได้มาร่วมรับรู้ในการปลุกเสกครั้งนี้ เมื่อเสร็จพิธีแล้วได้มีลูกศิษย์ทำบุญบูชาพญาครุฑ เหนือทองคำ ที่ยังไม่ได้ต่อโค้ด ไปเป็นจำนวนหนึ่ง ต่อมาคณะกรรมการวัดจึงได้นำโค้ดอักษรวล้อมด้วยรัศมีดาวกระจาย วหมายถึงชื่อย่อของหลวงพ่อวรา และรัศมีดาวกระจายแทนองค์พระอาทิตย์ ซึ่งพญาครุฑเปรียบได้ดังเช่นพระอาทิตย์ นำมาตอกที่ด้านหลังองค์พญาครุฑ ทั้งสองรูปแบบ ปัจจุบันพญาครุฑทั้งสองรูปแบบซึ่งเป็นพญาครุฑรุ่นแรก ได้รับความนิยมเป็นที่ต้องการของลูกศิษย์ลูกหาผู้ที่ศรัทธาญาติโยมอย่างกว้างขวาง ทำให้มีราคาที่สูง ขยับขึ้น มีราคาที่ต้องการของตลาดพระผู้ที่นิยมสะสมพระเครื่องเครื่องรางของขลัง และนับวันที่จะหาได้ยากขึ้นทุกวันทุกวัน แต่อย่างไรก็ตามทางวัด ยังได้สร้างพญาครุฑรุ่นต่อๆมาอีกหลายรุ่น ซึ่งพระอาจารย์วราได้ปลุกเสกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สามารถใช้บูชาทดแทนกันได้ โดยเฉพาะเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการบูชาเพื่อแก้ปีชง หรือบูชาเพื่อเป็นสิริมงคล แก่ชีวิต ให้แคล้วคลาดปลอดภัย มีบารมี ประสบความสำเร็จในกิจการการงานต่างๆ มีทรัพย์สินเงินทองเพิ่มพูนเป็นที่รักและเมตตามหานิยม ต่อผู้พบเห็น รวมทั้งดีเด่นทางด้านการเจรจา กิจการงานต่างๆได้เป็นอย่างดี ก็จบไปนะครับ สำหรับคลิป ประวัติ และการสร้างองค์พญาครุฑของพระอาจารย์วรา หรือหลวงพ่อวราวัดโพธิ์ทองนะครับ ซึ่งวัดของหลวงพ่อวัดของพระอาจารย์วราอยู่ที่วัด โพธิ์ทองอยู่ที่บางมดนะครับผม กรุงเทพมหานคร ซึ่งพระอาจารย์เป็นต้นตำรับในการสร้างองค์พญาครุฑได้เข้มขลัง โด่งดัง เป็นที่ต้องการของนักนิยมสะสม และมีความเชื่อมั่นชื่นชอบศรัทธา ในองค์พญาครุฑ ก็จบไปนะครับผม ก่อนจบนะครับก็จะขอทิ้งท้ายด้วย การบูชานะครับคาถาต่างๆนะครับในการบูชาองค์พญาครุฑนะครับ ซึ่งเขาก็จะมีคาถาในการบูชา ในการสวดต่างๆก็จะมีคาถา และคาถาต่างๆต้องเริ่มต้นด้วยการตั้งนะโมนะครับผม ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 คะลุปิจะ กิติมันตังมะอะอุ โอมพญาครุฑ รุดรุดแล้วรวยณได้เงินณได้ทองณได้ทรัพย์ณเมตตาณล้างอาถรรพ์ณเจริญณมั่นคง อธิษฐานมิ นะครับซึ่งเป็นคาถาในการบูชาในการสวด ขอพร ต่อองค์พญาครุฑนะครับ ซึ่งก็หลวงพ่อวรานะครับท่านก็ได้สร้างเพื่อให้ศิษยานุศิษย์ได้นำมาบูชา นำมาติดตัว ซึ่งก็จะมีทั้งแบบที่เป็นแบบบูชานะครับใช้สำหรับบูชาประจำบ้านเรือนร้านค้าห้างร้านบริษัทต่างๆนะครับที่ทำงานสถานที่ราชการ แล้วก็เป็นรุ่นที่ ใช้ในการแขวนนะครับเป็นเหรียญนะครับ บูชาติดตัวนะครับ มีขนาดใหญ่เล็กกลางนะครับมีทั้งเหนือทองคำเหนือเงินเหนือลวะโลหะเหนือกระไหลทองนะครับใช้ในการนำไปติดตัวนะครับเพื่อบูชาความเป็นสิริมงคลนะป้องกันนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ก็จะมีเป็นผ้ายันด้วยนะครับสำหรับคนที่ ใช้ในการบูชาที่บ้านนะครับเอามา ประดับ ที่บริษัทที่ห้างร้านนะครับเป็นสิริมงคลในการคุ้มครองป้องกัน สิ่งอัปมงคลต่างๆนะครับผม ยังไงก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ได้ติดตาม คลิปวิดีโอนี้นะครับก็ขอ จบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับก่อนจบก็ขอบารมีองค์ หลวงพ่อวราหรือพระอาจารย์วราแห่งวัดโพธิ์ทองนะครับจงดลบัลให้ท่าน
สวัสดีครับ
และองค์พญาครุฑนะครับจงดลบัลให้ท่านประสบความสำเร็จในสิ่งที่ต้องการ
วันนี้นะครับผมจะได้มาเล่านะครับ เป็นคร่าวๆนะครับอยากจะแนะนำ
ในสิ่งที่ปรารถนาสิ่งที่ถูกต้องตามคำนองคองธรรม
พระเกจิอาจารย์ พระอาจารย์
ขอให้จงประสบ
ที่สร้างครุฑอันโด่งดังในปัจจุบัน
ความสำเร็จในทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ
ก็มีไม่กี่องค์
ขจัดพูดผีปีศาจ
แต่องค์ที่สร้างได้โด่งดังและเข้มขลัง
ดลบันดาลให้มีโชคมีลาภร่ำรวยเงินทอง
ในปัจจุบันนี้
เจริญในหน้าที่การงานนะครับ
ท่านอยู่ที่กรุงเทพมหานครครับ
ให้เงิน ไหลมาเทมาดังหาฝนนะครับผม
ท่านก็คือ
ก็ขอ
พระอาจารย์วราวัดโพธิ์ทอง
ขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับผม
ท่านเป็นผู้ที่สร้างครุฑได้โด่งดัง
ขอบคุณมากครับ
ได้เข้มขลัง
สวัสดีครับ สาธุ
และมีค่านิยม
สา
หลักหมื่น
ธุ